สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่าพร้อมกับช่อง Mamacooking4524 กันเป็นประจำนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอร่อยแบบง่ายๆ แล้วก็ราคาประหยัดค่ะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำต้มวุ้นเส้นใส่หมูสับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ หาวัตถุดิบที่เรามีในตู้เย็นค่ะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันก่อนค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงที่มาม่าใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีที่เหลือๆในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นค่ะ อันนี้มีติดบ้านเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แช่น้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ผักคะน้าค่ะ ผักกาดขาว หมูสับค่ะ จำนวนมากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ฮอทดอกค่ะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ มาม่าใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็จะมีเครื่องปรุงซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ปรุงเพิ่มอีกหน่อยด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็พริกป่นค่ะ แล้วก็มีต้นหอมกับผักชีซอยด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาม่าจะเทน้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำกระเทียมสับลงไปผัดให้จนเหลืองก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ เราจะคล้ายๆกับเจียวกระเทียมนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ พอผัดจนเหลืองนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นไว้นะคะ สักครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เอาไว้โรยหน้าตอนที่เราเสิร์ฟนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำหมูสับนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่มาม่าทานเป็นประจำเลยค่ะ เวลาคิดไม่ออกนะคะ หรือว่าเบื่ออาหารนะคะ เมนูนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์แล้วก็ช่วยมาม่าได้มากๆเลยค่ะ ผัดมาได้สักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำเพิ่มลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้หมูสับสุกดีเลยค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะมาเติมน้ำเพิ่มลงไปเลยนะคะ วันนี้มาม่าใช้ประมาณ 400-500 มิลลิลิตรค่ะ ก็กะว่าพอประมาณ 1 ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วมาม่าจะมาใส่ฮอทดอกตามลงไปเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นมาม่าจะเริ่มปรุงเลยค่ะ จะใช้ผงปรุงรสประมาณ 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีซอสหอยค่ะ ส่วนมากซอสหอยนี่เราจะใช้ในเมนูผัดนะคะ แต่ว่าเวลาเรานำมาใส่ในน้ำซุปนะคะ จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นให้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ทำให้น้ำซุปเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ที่มาม่าจะใช้ทำน้ำซุปประจำเลยค่ะ จากนั้นมาม่าจะมาปรุงเพิ่มลงไปด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ตัวส่วนน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ตอนหลังก็ได้นะคะ หรือว่าตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยพริกป่นตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะมาใส่ผักกาดขาวตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักคะน้าค่ะ ตัวส่วนของผักนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาม่าก็จะรอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะมาใส่วุ้นเส้นตามลงไปค่ะ ถ้าหากขั้นตอนนี้น้ำแห้งเกินไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำเอาตามความชอบเลยค่ะ ชิมรสชาติอีกรอบนึงนะคะ เราก็ต้มให้วุ้นเส้นเขาสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปค่ะ แค่นี้ก็จะเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทำง่ายราคาประหยัด แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ทันเวลาท้องหิวนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆ แล้วก็ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุก Subscribe ที่มีให้กันค่ะ ก่อนจะจากกันไปหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ วันนี้มาม่าต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ